สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อากาศดี อากาศดีไอธิดาพามาเลาะ
Flagge von Italien ist.
มากินอาหารสปาเกตตีพี่น้อง อาหารอิตาลีมาเบิ่งแหน่
Grün, Weiß, Rot.
Sag mal.
Das ist die italienische Flagge.
Also, ich probiere mal noch.
Grün, Weiß, Rot. So wie holländisch.
Probieren mal Ecke. Du siehst das, warum backen immer Tisch?
Weil der Tisch locker ist. Probier mal. Ecke. Bevor ich mal eins probiere.
สลัดพี่น้อง สลัดทูน่ามื้อนี้กินอาหารฝรั่งเด้อจ้ากินแล้วก็สิไปเลาะ กินแล้วก็สิไปเลาะอันอีกพี่น้อง อากาศดีสิพาไปเลาะเบิ่งดอกไม้พี่น้อง ไปเบิ่งดอกไม้กำลังออกเบิ่งแหน่พี่น้อง ดอกไม้งามงาม สีม่วง สีขาวสีม่วง มาไปเลาะชมนำกันพี่น้อง เลาะไปแถวแม่น้ำ แถวนี้มันมีแม่น้ำอันทะเลอิหยังทะเลสาบพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้นำกัน
อากาศดีดอกไม้งามงามพี่น้อง
เบิ่งแหน่พี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ข่อยว่า ให้มันลงหัวแล้วเป็นตามันลักขุดเอาไปฝังไว้อยู่ในสวนแถวว่าซั่นดอก อัน คนแตกยาวๆอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งเป็นกอเป็นกออยู่ ข่อยว่าเวลามันแห้งลงมานี่ มันแห้งลงมาจำไว้แหน่เด้อว่าซั่นเดี๋ยวสิมาลักขุดเอาขุดบ่ได้ดอกพี่น้อง เขาสิด่าหัว อยู่สวนสาธารณะ เบิ่งไอ้สีดาแล้ว เราได้เครื่องเล่นมาเล่นนำพี่น้อง เล่นคือเล็กน้อยนี่ล่ะ เราได้อัน โดรนมาใหม่พี่น้องเรามาลองของเรา มื้อนี้อากาศดีพี่น้องคนมาออกมาปิ้งมาย่าง เดี๋ยวสิพาเลาะไปอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องแถวหมู่บ้านข่อยนี่ มันเป็นแม่น้ำ แม่น้ำบ้านเฮาก็สิเอิ้น แม่น้ำหยังล่ะพี่น้องบ้านเฮาก็อยู่นี่เขาก็สิเอิ้นอัน ทะเลสาบเพิ่นว่าเนาะแถวบ้านเฮาก็สิเอิ้นเซ เอิ้นเซเอิ้นห้วยซั่นตั่ว หม้องเล่นน้ำพี่น้องหม้องตากอากาศ เวลาหน้าร้อนหน้าพักร้อนเขาหน้าร้อนมา คนมาอาบแดดมาตากแดดมาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สิไปแวะกินขนมฮังผึ้งไอ้สีดาสิไปเป๊กจักเป๊กว่าซั่น ข้อยก็สิกินขนมฮังผึ้ง ไอ้สีดาละสั่งเบียร์มาแก้เมื่อยแล้วว่าข่อยเป๊กแน่ว่าซั่น ก็เลยมาเซาเมื่อยก็จั่งสิพากันโง่เข้าเมือพี่น้อง อันนี้อยู่แถวหมู่บ้านข่อยเด้อพี่น้องเด้อ หน้าฮ้อนคนมาเล่นน้ำหลายหลาย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าพ้อกันคลิปหน้า คลิปสั้นๆพี่น้องบ่มีแนวเฮ็ดบ่มีแนวถ่าย